ป่ะ ไลฟ์กันต่อค่ะ เปลี่ยนเครื่องแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวตอนนี้พี่เจ้าหน้าที่เขากำลังอธิบายน้องๆอยู่ พาน้องๆดู ซากสัตว์ดึกดำบรรพ์อยู่ที่ที่พบเจออยู่ในพื้นที่วนอุทยานเขานางพันธุรัตน์นะคะ ก็จะมีตั้งแต่ปะการัง หอยกาบคู่ หอยตะเกียง หอยกาบเดียว พลับพลึงทะเล คดข้าวสาร ซึ่งมีอายุ ประมาณสองร้อย สองร้อยเป็นหมื่นหมื่นปี อะไรนะ แบบเขาเรียกว่าอะไรนะ ยุคเพอร์เมียน เออ นะคะ สองร้อยห้าสิบล้านปีก่อน ซึ่งก็คาดว่าตรงนี้น่าจะเป็นพื้นที่ทางทะเลนะลูกเพจ เพราะว่ามันเป็นสัตว์ทะเลดึกดำบรรพ์หมดเลยนะคะ อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวจะพาน้องๆไปตะลุยดูละ ให้หาด้วยตาเปล่าด้วยการ <coughs> หารอย ร่องรอยของฟอสซิลซากสัตว์ดึกดำบรรพ์ที่กลายเป็นหินหรือว่ามีรอยที่มันถูกกดทับกับหิน <coughs> เจอไหมเจอไหม
อ่า เดี๋ยวทีนี้ทางด้านพี่กิ่งนะครับ อ่า ตรงนั้นเป็นปะการังเดี่ยวปะการังกลุ่มน้องๆเดินไปให้พี่เขาชี้ให้ดู
อ่ะวนหินไปวนหินไป ไหน อันนี้อะไร
อ่า ถูกต้องครับ พลับพลึงทะเล
อ๋อ มันเล็กจิ๋วเองอ่ะทำไมเห็นกันน่ะ พลับพลึงไหนลูก นี่เหรอ
อ่า
อ๋อ นี่พลับพลึงทะเล
อ่า
นี่ไงพลับพลึงไหน พลับพลึงทะเล ไม่มีชีวิตแล้ว เป็นซากแล้ว เป็นซากแล้ว
อ่าเดินไปดูทางนู้น ทางพี่กิ่งครับ
ตรงนู้นมีอีกนะ ตรงนู้นเป็นปะการัง
เหมือนหินเลยเนาะ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดินมาทางนี้ตามพี่มา
แข็งไหม มากอ่า
เดี๋ยวพี่พามาดู
โอ้ยแล้ว แล้วตรงนี้เป็นทะเลนะ เมื่อก่อน ตั้งแบบสองร้อยห้าสิบล้านปีมาแล้วอะ แล้วตอนนี้กลายเป็นป่าดิบชื้นละ เจอไหมลูก เจออีกไหม เจอไหนอีก เจอไหนอีก เจอไหม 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 อันนี้อันนี้อะไรอ่ะ อันนี้ใช่เปล่า ใช่ไหม ขา เจอเหรอ อยู่ในนั้นเหรอ อันนั้นคืออะไร ถามพี่กิ่งซิคืออะไร
ลักษณะเหมือนเป็นเมล็ด ลองจับดูได้นะ
อุ้ยเต็มเลยอ่ะ หินนี้มันอยู่ตรงนี้เลยเหรอคะ อ๋อ เลิศจังอ่ะ
เจอเปล่า
พี่นูนเจอไหมมันเต็มหินเลยนะ
ระวังตกนะ
ตอนนี้กำลัง ชี้ให้พี่ตุ้มตามดูหน่อยเร็ว
นี่ตรงนี้ปะการังนี่
ไหนปะการังไหนปะการัง โอ้ ข้าวสารเหรอคะหนูลองจับหรือยังมันเป็นเม็ดเม็ดไหม หรอเป็นเม็ดเม็ดเหรอคะ มันมีเต็มหินเลยลูกเพจค่ะพาเด็กๆพาน้องๆมาเที่ยวได้นะคะที่เนี่ยให้น้องมาลองหาดูเขาเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติเลยหินก้อนเนี้ยตรงเนี้ยแล้วก็มีร่องรอยของฟอสซิลที่เป็นสัตว์ทะเลในยุคเพอร์เมียนนะคะอายุประมาณสองร้อยห้าสิบล้านปี นี่ไงปะการัง
มีทุกกลิ่นเลยนะเด็ก
มีทุกหินเลยใช่พี่ยา เลิศมากนี่ อันนี้ข้าวสารมันจะเป็นเม็ดเม็ด เมล็ดเหมือนข้าวสารเขาก็เลยเรียกว่าพันธุ์ข้าวสาร มีทุกมีทุก ล่าสุดก็คือหา หาเหมือน เหมือนหาหวยเหมือนกันนะ นี่ไง เต็มเลยลูกเพจ เต็มเลยค่ะ อุ้ยว้าวมากแล้วก็มองเห็นได้ด้วยตาเปล่าด้วยนะแต่ว่ามันจะอันเล็กๆอันเล็กๆ
อ่ามันจะบางบาง บางอันมันก็จะเป็นแบบนี้บางอัน
ไฮ
แต่คือเป็นหน้าตัดของมันนะครับที่ว่าเป็นคล้ายๆเลขหนึ่งอะ
อ๋อ
อ๋ออันนี้มันตัวอะไรอ่ะ
อ่าน่าจะหอยกาบเดียวครับ
หอยกาบเดียว
หอยกาบเดียว
มันก็จะฝังอยู่ตามอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ครับพอมันโดนฝุ่นชะล้างโดนน้ำชะล้างมันก็
อันนี้เหรอที่บอกว่าเก่าแก่สองร้อยห้าสิบล้านอ๋อสองร้อยห้าสิบล้านปีเหรอ
เป็นสัตว์ทะเลน้ำตื้นนะครับ
แล้วถ้าเราเอาเอามือไปสัมผัสอะไรอย่างเงี้ย
มันก็มีผลแต่ว่ามันก็ไม่เป็นไรก็มี
มันเยอะจริงๆเนาะคนทั้งหินก็คือมีทั้งหิน
มีทุกก้อนครับตรงนี้
นี่ก็แปลว่าอนุมานได้ว่ายุคก่อนคือตรงนี้เป็นทะเล
ใช่ครับตรงนี้เป็น เป็นทะเลน้ำตื้นนะครับที่ว่าเกิดการยกตัวของเนี่ยครับภูเขาขึ้นมาแผ่นดินขึ้นมาชนขึ้นมาแล้วก็ยกตัวเป็นภูเขา
อ๋อ
แสดงว่าทุกก้อนอ่ะ
มีทุกก้อน
มีหมดเลยอุ้ยเลิศอ่ะ
หนูเห็นกี่ตัวละ
เยอะแต่หนูดูไม่ออกด้วยนะบางทีอ่ะน้องชี้ให้นะถึงดูออก ไหนคะ ไหนคะโอ๊ยอันนี้หอยกาบเดียวนี่ไงไหนชี้ให้พี่ดูหน่อยสิ
คล้ายๆหอยทากอะไรแบบนั้นนะแต่ว่า
นี่
ไอ้พวกนี้เป็นพวกที่
มีเต็มก้อนหินเลยอ่ะ
มีตั้งแต่อดีตแล้วก็
ยิ่งหาก็ยิ่งเจอเนาะ
ยาว แต่แต่ไอ้ตัวที่ว่าเราสามารถรู้ได้คือไอ้ตัว
มันเต็มเลยนะ เยอะมากใช่ไหม
ตัวนั้นนะครับ
อุ้ยเมื่อก่อนตรงนี้เป็นทะเลนะเนี่ย
ในยุคนั้นเราเลยระบุได้ว่ามันอายุสองร้อยห้าสิบล้านปี
ไม่ใช่ค่ะ ก้อนหินก้อนหินค่ะ
จะเปียกหน่อยครับแต่ว่า
นี่
พอดีเขารดน้ำไอ้นี่ก็เลยยาก
ระวังเปียกระวังเปียก
เป็นลำเลหมดเลยเนาะ ไหนนะ
ใช่เป็นทะเลค่ะกะ
มีทุกก้อนเลยใครหาได้เยอะที่สุด
ใช่
เอาเบบี้ทีไปหนึ่งตัว
โอ้เบบี้ทีมาล่ออีกแล้ว
ในลาว หา
นับ
ซากฟอสซิลใครหาได้เยอะที่สุด หา เนี่ยหินทุกก้อนมีหมดเลยตะกี้
หินทุกก้อนมีหมดเลยนะ
แล้ว
หินทุกก้อนมีซากฟอสซิลหมดเลยนะ
ใช่
<coughs>
อันนี้สร้างนางเงือกค่ะ เป็นซากฟอสซิล
ซากนางเงือก
เป็นซากนางเงือก
อ่ะไหนนอนสิพี่เฟิร์นนอนเป็นซากนางเงือกสิ พี่นูนอันนี้ซากนางเงือกพี่นูนพี่นูนนี่ซากนางเงือกค่ะ
ตายแล้วนางเงือก
นางพันธุรัตน์
อุ๊ย
อุ้ยขอ
อุ๊ย อุ๊ยไม่เกี่ยวนะ
ต้องถ่ายอย่างนี้เลยไหม
<laughs> ซากนางเงือก
เป็นนางเงือกเจนใหม่
หากันใหญ่เลยอ่ะเบบี้ทีมาล่ออ่ะสวัสดีพี่แดงค่ะพาน้องมาดูซากดึกดำบรรพ์ของสัตว์ทะเลยุคเพอร์เมียนประมาณสองร้อยห้าสิบล้านปีก่อนค่ะ ในวนอุทยานเขานางพันธุรัตน์เนี่ย สองพันสองร้อยห้าสิบ ล้านปีก่อนเนี่ยตรงนี้จะเป็นทะเลน้ำตื้นนะแต่ตอนนี้เขากลายเป็นป่าชื้นไปแล้วค่ะในหินทุกก้อนที่เกิดตามธรรมชาติตรงนี้จะมีร่องรอยของซากสัตว์ดึกดำบรรพ์ในยุคนั้นหมดเลยกำลังให้น้องๆช่วยกันหาอยู่นะคะ
อันนี้ขวดน้ำใครคะ
ก้อนนี้มีไหมอ่ะ
หอยลูก
ข้าวสารหรือเปล่าอันนี้ที่เขาบอกเออพี่ว่าน่าจะใช่นะแต่พี่ว่าก้อนนั้นน่ะเยอะ
เอาไป
ก้อนใหญ่ๆนั่นน่ะ
อ่าไปดูเร็วใครหาซากฟอสซิลได้ถามพี่ๆเขาได้นะ ใครหาเจอเยอะที่สุดเบบี้ทีหนึ่งตัว
นี่หอยกาบเดียวหรือเปล่า เนี่ยเนี่ย น่าจะหอยกาบเดียว
ไปดูไปดูก้อนนี้มีไหม
ใช่หอยกาบเดียว
ต้นนี้มีคดข้าวสารด้วยนะ
คดข้าวสาร
เดี๋ยวเคยมาสับ
ที่เป็นเม็ดเม็ดใช่ไหมคะเม็ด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  เจอไหมลูก
นั่นไง
ใช่นั่นแหละคดข้าวสาร
ก้อนนี้มีขวดข้าวสาร
น่าจะไม่ไม่นานนะ
มันจะแบบเห็นแบบเด่นจนเราเห็นเลยเหรอ
มันจะเป็นแค่รอย
เจอไหมเจอไหม
เหมือนเพราะว่าพอมันโดนเชื้อรามันก็เห็นแค่
อ่า
มันจะไม่มาเป็นตัว การที่ว่าจะเห็น
อันไหน อันนี้ใช่ไหมน้องเขาถาม อันนี้ใช่ไหม อันนี้ใช่ไหมคะ
อ๋อน่าจะใช่
อุ้ย ตัวอะไรอ่ะ
พุทธ
อุ้ยทำไมเก่งอ่ะ แสดงว่าตั้งใจเรียนนะเรา
น้องบอกพี่เขาเพิ่งบอกเมื่อกี้ค่ะ
อ๋อ อ๋อ นี่ไงคุณภาษาอะไร
ใช่มันจะเป็นเม็ดเม็ด หอยกาบเดียวทางนี้ก็มีนะ
อ่ะลองจำไว้นะว่ามีกี่อันตรงเนี้ยจะได้ชี้
นับนะเบบี้ทีจะเป็นของใคร
สี่ใครหา ตรงนี้ตรงนี้มีคนเจอสามตัว
เบบี้ที
ตรงนี้มีคนเจอสามตัวแล้วนะคะ
เจอไหมลูก
เอ้ยระวังน้ำนะหนูเอ้ย
อ่านี่ข้าวสาร
สาม
สามมานับไว้นับไว้ ลุมกันใหญ่เลยโอ้โหปีนก้อนหินเลย ลุมกันใหญ่เลยลุมกับพี่กันใหญ่เลย นี่นะคะที่นี่โห
ฟอสซิลอะไรคะเนี่ย
อันอุ้ย พี่เฟิร์นหยิบไปด้วยพี่เฟิร์น
ใครทำน้ำหล่น พี่ยุทธนะเลยพี่หิวมาก
<laughs> อ่ะเดี๋ยวไปดูก้อนนี้ซิมีไหม แต่ว่าพี่เขาบอกมีทุกก้อนนะคะ โห แต่มันจะเล็กๆนะต้องดูต้องไปจำจากรูปที่เขาอธิบายไว้แล้วจำลักษณะไว้แล้วต้องมาหานะลูกเพจ แล้วเวลาเห็นมันจะได้โอ้อันนี้คือแบบนี้อันนี้เป็นแบบนี้ว้าย เขาลดน้ำไว้ก็เลยชุ่มน้ำนิดนึง ไปโอ้โห ทำไมก้อนนี้ลุมกันไม่ยอมลงจากหินเลยเนี่ย <coughs> โอ้โห ก้อนนั้นอะไรน่ะ ก้อนนั้นทำอะไรกันน่ะ อันนี้หาซากดึกดำบรรพ์หรือว่าหาหวยนะหรืออะไรนะ
ตัดหอย
หาดึกดำบรรพ์หรือหาหวยลูก
เม็ดข้าวสาร
มีเลขไหม
รังเขาสัตว์
จำได้ไหมว่าอยู่ตรงไหนบ้าง
จำได้ค่ะ
อ่ะหาเพิ่มอีกเจอสามตัวแล้วใช่ไหม
ค่ะ
อ่าหาเพิ่มอีกจะได้ได้เยอะๆไง
นี่เจอตรงนู้นค่ะ
เออโอเค
เห็นก้อนนู้นด้วยเหรอ
ตรงนี้ก็มีอีกนะ ใต้น้ำแล้วพอเวลาผ่านไปก็จะเจอเยอะที่สุดไง
หนูเจอหลายตัวแล้วค่ะ
จำ
กี่ตัว
จำชื่อน้องไม่ได้ละ พานิชาโอเคน้องยา ขนาดท่องกันแล้วนะเมื่อเช้าโรสเจอไหมเนี่ยโรส กี่ตัว ไหน
โอเคนี่
ไหนไหน เจอแบบไหนเพรียงทะเลเหรอลูกพลับพลึงทะเลเหรออุ้ยพี่อยากเห็นพลับพลึงทะเลมันอยู่ตรงไหน พลับพลึงทะเลเหรอ อ๋อมันจะกลมๆเล็ก
ก็คุดข้าวสาร
ๆคดข้าวสารอ๋อที่เป็นเม็ดๆใช่ไหม
ใช่ค่ะ มาได้เท่าไหร่แล้ว
โอ้
ด้วยน้อยกว่านี้ด้วย
ไหนไหน อ๋อหอยกาบคู่ เออหอยกาบคู่ก็เยอะใช่ไหมอยู่ฝั่งนู้นเหรอ จริงปะเนี่ย อันนี้จ้อจี้ปะเนี่ยพี่เขายังขำเลยเนี่ย โอ้โหเบบี้ทีจะเป็นของใคร ไหน ยาย่าเจอจริงเหรอ
ตัวอะไรนี้
อ๋ออันนี้เขาโคดข้าวสารเขานับเป็นหนึ่งลูก
นี่หนึ่งไง
ใช่หนึ่ง
เด็กฉลาดชาติเจริญ
โคดข้าวสารนับเป็นหนึ่งตัวแล้วไหน
เอาเอาย่าย่านับเม็ดข้าวสาร
ยาย่านับเม็ดโคดข้าวสาร
เราไม่มีนับสามสิบแปดตัวคุณยาย่าฉลาดมากลูก
กติกานี้เนาะน้องใช่ไหม ไม่มีกติกานี้เนาะ
<laughs>
ยาย่า
ได้สามสิบแปดตัวเนี่ย
ยาย่าเขาเจอกันสามสี่ตัวแล้วยาย่าเจอกี่ตัว ยาย่าเจอกี่ตัวแล้ว
สามสิบแปดตัว
เอ็นดู เธอแกล้งน้อง
น้องเป็นคนบอก
พี่เฟิร์นแกล้งย่าหรือเปล่า แกล้งหรือเปล่าไม่ใช่ไหมโอเคโอเค
เราทีมเดียวกัน
<laughs> ฉันก็นึกว่าจริง โอ้ยเขามีมีชิงช้าให้เล่นด้วยตรงนั้นน่ะ
เหยียบน้ำเล่นกันสนุกสนานแล้วน่ะ
ไปเล่นเหรอไปชิงช้า กลุ่มพี่ๆคนโตเขาไปเล่นกันใช่ไหมเขาไปนั่งพักกันแล้ว ไหนตรงไหน
นั้นเด็กเล่น
อ๋อ โอ้ยเขานับกันจริงจังเลยรถไม่นับต่อเหรอ ไม่ ไม่เจอแล้ว <laughs> เจอไหมพี่ออน
ไม่มีเลย
<coughs>
ค่อยตอบคำถามอื่นก็ได้
ไรมีแวว
รถบอกว่าเดี๋ยวหนูค่อยตอบคำถามอื่นก็ได้
โอเคโอเคเฮ้ยหนูอย่าย่อท้อ
รถถอนแล้วรถบอกเดี๋ยวหนูตอบคำถามอื่น
ยกธงขาว
แต่ยาย่าฉลาดมาก คดข้าวสารหนึ่งตัวแต่นับนับเม็ดสามสิบแปดตัวจริงๆมันคือหนึ่งตัว รวมหรือยังรวมหรือยัง พี่ก้ามเรียกรวมเลย อ่ะรวม
แม่กล้ามเร็วแม่กล้ามปู
รวมแล้วลูกเดี๋ยวกินข้าวเที่ยงกันที่นี่นะ <coughs> ต้องทำท่าด้วยหรือเปล่าเนี่ยชูก้าชูก้าลูนเนี่ย
ชูก้าชูก้าลู
เทเลทับบี้จะไปขยี้นาวา เดี๋ยวเรียกรวมน้องๆก่อนนะคะ
น้องน้องหญิงพลังขึ้น
หนูค่ะ
อ้าวหัวหน้ากลุ่ม
เรียกรวมน้องๆก่อนแล้วเดี๋ยวจะให้น้องๆพักกินข้าวเที่ยงกันแล้วเดี๋ยวเราจะให้น้องกินข้าวเที่ยงที่นี่ก่อน แล้วเดี๋ยวออกจากวนอุทยานเขานางพันธุรัตน์เราจะพาน้องๆ ไปดูสัตว์ที่มาขา
ได้สามสิบตัวค่ะ
สามสิบตัวจริงปะเนี่ย
จริงค่ะ
หัวหน้ากลุ่มเช็คด้วย
นับอะไรมาเจออะไรบ้างลูก
มี
น้องยา
น้องยาค่ะ
ใช่ไหมน้องยาเจออะไรบ้างลูก
เจอน้อง
หญิงลังขึ้นหญิงลังขึ้น
ไปที่เขาขาจะไม่ได้
ครบแล้วครบแล้วชุก
หอยกาบคู่ใช่ไหม
ค่ะ
หอยกาบคู่
ข้าวสาร
เม็ดข้าวสาร
ก็ปะการังปะการังสัตว์ค่ะ
ปะการัง อ่า
แย่
อ่าไปนั่งก่อนโอเคอุ้ยน้องยาเก่งมากเดี๋ยวจำไว้นะจำไว้นะ
ชูก้าชูก้าชูก้าลูน
<coughs> ไปค่ะชูก้าชูก้าลูน โอ้ย ไอไม่หยุดลูกเพจขาขออภัยด้วยนะคะอ่ะเดี๋ยวเราเรียกรวมน้องก่อน <coughs> เรียกรวมน้องเสร็จแล้วจะให้น้องกินข้าวเที่ยงที่นี่เนาะนั่งทานเนี่ยลมเย็นมากเลยอยู่ในร่มแล้วลมเย็นมาก
เดี๋ยวข้างหลังร้อน
พี่ไนท์อยากเห็นท่าแต่ไม่มีใครทำท่าเลยไหนน้องบอกจำท่าไม่ได้
นี่อันนี้อะไรอ่ะทำไมนั่ง
พี่ลักษมีสวัสดีทุกคนค่ะ
เอานั่งตรงๆขยับขึ้นมาขยับขึ้นมาได้จะได้ไม่ร้อนข้างหลังไม่ร้อน ร้อนไหม
นั่งเป็นงูกินหางเหรอ
ดูแถวให้ตรงๆลูกอันนี้กลุ่มอะไรคะ
เสือหยบ
เสือดาว นั่งตรงๆตรง
พี่ลักษมีใช่น้องๆน่ารักค่ะพี่ลักษมีพาน้องมาเที่ยวนะคะ
ชูก้าชูก้าลูนครบ
อันนี้กลุ่มดาวอะไรเสือดาว
เสือดาว
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้านี่ครบ
เออ มีใครเข้าห้องน้ำอะไรไหมไม่มีเลยนะ
ไหน
หิวข้าวไหม หิว
หิว เพราะว่าเดินขึ้นไปยิงเมล็ดพันธุ์กันอะเรียกอันนั้นคือทำลายพลังงานไปเยอะเหมือนกัน เผาผลาญไปเยอะ เผาผลาญสุดๆโอ๊ยทำไมเธอไปซื้อน้ำมา
ตอนนี้ระหว่างรอรอรอข้าว
อุดหนุน
ไหม
คาเฟ่
ค่ะ
ดีมาก
ถือว่าช่วยชาติ
ช่วยชาร์จสุดๆ
ข้าวยังไม่สุกเมื่อกี้พี่ก้าบอกว่าเดี๋ยวจะมีแจกเอ่อ เบบี้ทรีหนึ่งตัวสำหรับใครที่หาซากฟอสซิลได้เยอะที่สุด
พี่กามีว่าน้องหาได้สามสิบแปด
สามสิบแปดตัวเอาแบบเยอะจริงๆนะเยอะจริงๆเยอะจริงๆ
น้องน้องนับโคดข้าวสารแต่นับทีละเม็ดได้สามสิบแปดตัว แต่จริงๆมันคือหนึ่งตัวนะลูก
อันนั้นคือหนึ่งตัวใครมั่นใจว่าเยอะที่สุด
ไหนน้องนู่น
อ๋ออ่ะ หนูเหรอ
เอายกมือ
มา
เท่าไหร่เจอกี่ตัวเจอกี่ตัว
ตัวมาแล้วมาแล้ว สามสิบ
สวยอะค่ะแม่เสือสาวน้องรู้ไหม
เจอเจออะไรบ้างตัวไหนบ้างมาเล่าที่เล่าให้พี่ฟังเมื่อกี้เลย อันนี้อันนี้ของจริงอันนี้หาจริงอันนี้นั่งหาแบบ
วน
จริงจังมากใช่
มีอะไรบ้างเอามีพยานใช่ไหมว่าเขาไม่
ใช่ใช่หนูเจอตัวอะไรบ้างยาเจอตัวอะไรบ้างนะ
จริง
อืม เม็ดเม็ดข้าวสารค่ะ
เม็ดข้าวสาร
เม็ดข้าวสารเจอก้อนไหนบ้าง
เจอก้อนที่ตรงนู้นค่ะที่มันมีน้ำค่ะ
อ๋อ
อ๋อ
ตรงที่มีน้ำ
กับ กับเบนกับเบนสัตว์ค่ะ
สัตว์
ปะการัง
ปะการังสัตว์
อ้าวมีพี่
เอ อ
มีโค้ด
ปะกาไม่น้องน้องเรียกปะการังไม่ถูกไง
อ๋อไปดูกับน้อง อ่า
อืมแม่
อะไรอีกสีขาวๆที่ยาถามพี่อะ
ที่เป็นสีขาว
หอยกาบคู่
เป็น หอยกับคู่ค่ะ
หอยกับคู่อ่ะแล้วมีอะไรอีกไหม
อืม มีปะการังค่ะ
ปะการังหอยกับคู่
โคดข้าวสาร
พวกข้าวสาร
โค้ดเขาอ่าแล้วมีอะไรอีกคะ
มี
แค่นี้ค่ะ
อ๋อแต่ว่าเจอเยอะ
แค่นี้แต่ว่า เออมีพยานใช่ไหมหนูเจอ
ใช่แต่น้อง
ใช่
ก้อนไหนบ้างคะ
ก็ตรงนู้นค่ะ
ก้อนตรงนู้น
ตรงนู้นเหรอที่มีน้ำใช่ไหม
แล้วมีก้อนไหนอีก
นู่น
เอาหนูหา
แค่นี้ค่ะ
ก้อนใหญ่
ก้อนนั้นก้อนเดียวมีสองเหรอ
ก้อนใหญ่ไงที่ยาชี้ให้พี่ดูอ่ะ
นี่ไงก้อนนี้ไง
ก้อนนู้นค่ะ
นี่ก้อนนี้
แล้วก้อนนี้อ่ะ
ก้อนก้อนนี้ไงที่ยาชี้ให้พี่ดู
ไม่ใช่ ก้อนนู้นค่ะ
อ้าวใช่อ๋อจังหวะชี้อย่างนี้มันเอียงมันเอียง
เอ้า
มันก็เลยเป็นก้อนนู้น
โอเคโอเค
มีใครเจอ
มีใครเจออีกไหมลูก
สามสิบสอง
อ่าอามีนาก็เจอ
ถ้าหนูก็จะตรงนี้ด้วย
อ้าวไม่ยอมไม่ยอมนะคะ
ไม่ยอมไม่ยอม
หนูเจอเยอะกว่า
ศึกชิงเบบี้ทีจะเป็นของใคร เรามีลาบูบูอยู่นะลาบูบูกล่องหนึ่งเลย จะมีใครได้ secret ไหมนะ
อ่ะ สามสิบสองใช่ไหมสามสิบใช่ไหมคะอ่ะสองคนพาไปดูพาไปดูเจอไหน
ไปเร็ว ไปโค้ด ไป
พี่ดูนะ
นู่นนู่นต้องมาพี่เขาไป
อ่ะพี่พี่เจ้าหน้าที่ช่วยเป็นสักขีพยานเลยค่ะ
ไปละน้องน้องไปเป็นน้องไป
คนหนึ่งหัวคนหนึ่งหาง
ไปพิสูจน์อักษรก่อนว่าเจอซากจริงๆ เจเจอจริงหรือเปล่าสามสิบกว่าตัวเดี๋ยวให้พี่เจ้าหน้าที่ช่วยเป็นพยานนะคะศึกชิงเบบี้ทีจะเป็นของใครหรือจะได้แค่ทีต้นไม้ไปปลูก น้ำนะพี่ก้ามน้ำน้ำ
ตรงนี้ค่ะ
ใครหาได้เร็วก่อนเจอได้เร็วก่อนเร็ว
จริงหรือเปล่า ชี้ให้พี่กิ่งดูด้วยนะ
ไหนคือปะการังเขาสาก
หนึ่งสอง
นี่คนนี้จำได้จริง
ใช่เขาเขานั่งหาเนาะ
สาม
อันไหนคือโค้ชข้าวสาร
เออเออ
สี่ห้าห้า หก
โอ้โหโอ้โห
เขานับเป็นตัวตัวเป็น
<laughs> ถูกใช่ไหมคะ
ถูกค่ะ
ถูกอ่ะ
ระวังหัวทิ่ม
น้องยาน้องยาน้องยาของแท้
ท่องมาอย่างดี
สาม
อันนี้ชื่ออะไร อันนี้ชื่ออะไร
เป็นกำลังเขาสัตว์ค่ะ
ก็
โอ้โหจำชื่อได้ด้วย
อันนี้คืออะไรคะ
ยานั้นอะไรยา
อันนี้คืออะไร
ไม่ข้าวสารค่ะ
โอ้
ข้าวสารอันนี้อะไร
หอยหอย ไปกับ แบงค่ะ
<laughs> อ่ะไปโอเคเชื่อแล้วมาลงมาลูก ลงมาลงมาไปเชื่อแล้วไปเข้าแถวเข้าแถว น้องยาน้องยาคือที่นะ เดี๋ยวน้องจะมาเป็นมัคคุเทศก์ที่นี่แล้วนะน้องยา
ปรบมือให้เพื่อนหน่อยค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ก้ามไปบอกพี่ยาให้คนละตัวเลย เพราะว่าเมื่อกี้เก่งมาก เพื่อนขึ้นไปบนหิน เพื่อนปีน อันนี้ค่ะ อันนี้คดข้าวสารค่ะ อันนี้ค่ะ
เอออันนั้นอันนี้
ตั้งใจ
ได้คนละหนึ่งตัวเนาะ
ได้คนละหนึ่งตัวนะคะดีใจไหมคะ โอเค
มีน้องยากับอามีน่าได้เบบี้ทีคนละหนึ่งตัวนะ
ฝากฝากพี่เทคโนตไว้หน่อยเนาะ
เท่ากับตอนนี้ตอนนี้มีสามสามแล้วใช่ไหม
ใช่ใช่ได้สามละ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ไม่เป็นไรเรายังมีลาบูบูเรายังมีลาบูบูอีกกล่องนึงไม่เป็นไร
อย่าลืมมาทวงนะ
ได้ค่ะอ่ะลุกไปทีละแถวนะคะเดี๋ยวกลุ่มนี้ชื่อกลุ่มว่า
อ๋อ
กติกาของเราคือเราต้องจำชื่อกลุ่มให้ได้นะ
พี่นูนแล้ว พี่นูน
กลุ่มนี้ชื่อกลุ่มว่า
ที่ไหนอ่ะ อ๋อ
แหม
เสือดาวอะไรนะ เสือดาวมันขบเจ็บ
เสือดาวหยบมันขบเจ็บ
อ๋อลืมหยบไป
อ่ะเสือดาวหยบลุกขึ้นจ้า
มันขบเจ็บ
มันครบเจ็บ
พี่เลี้ยงที่ไหนคะ
<coughs> ไป
หนูค่ะ
อ้าวน้ำไปพี่เฟิร์นพี่ออนพาเดินเลย
ไป ไป เป็นแถวนะคะทุกคนกลุ่มนี้ ชื่ออะไรยาย่า
ชูก้าชูก้า ออกไปผจญภัย
เออ
อ้าวลุกขึ้นได้
ก้าสุกาลูนไปอ่ะเดินต่อไปเลยนะคะ
บ๊ายบาย
กลุ่มนี้ค่ะ บัตเตอร์ไฟ
<coughs>
สายการบินไป
อ่า butterfly เดินตามกันเลย
กลุ่มแรกอะไรเนี่ย ฮะ เทเลทับบี้ ที่นาวาเหรอ
เทเล เทเลทับบี้โอเคอ้าวลุกเลยไป
ไปเดี๋ยวเราไปทำกิจกรรม
มาจ้า
ตามมินูนเลยลูก
น้องสิงห์พลังคลื่น
ชื่อกลุ่มแบบโอ้ย
โทษนะคะตัวตึงค่ะ
เธอเออเธอต้องทำให้ เป็นตัวตึงให้ได้นะคะ
ตัวตึงค่ะถึงตัวตึงหนู
แต่นั่งในที่ร่มแล้วมันเย็นเนาะลมมันพัดเนาะ
ใช่ค่ะลมมาตลอดกบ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 
ไม่อยากจะลุกเลยไม่อยากออกจากที่ร่มเลยอะเย็นมาก
สุดๆยิ่งในช่องกระจกนั้นน่ะ
นะ ปังมาก
นอนอ่ะพร้อมนอน
โอ้ยมีนักท่องเที่ยวมากางเต็นท์ด้วยว่ะ เออเลิศนะที่นี่
แต่พื้นแฉะ
เออตอนนี้เขาเขารดน้ำต้นไม้ก็เลยแบบมีน้ำชุ่มที่นี่มีลานกางเต็นท์รองรับนักท่องเที่ยวกางเต็นท์ฟรีด้วยนะคะลูกเพจมาได้นะช่วงที่อากาศเย็นๆอ่ะวนอุทยานเขานางพันธุรัตน์กางเต็นท์นอนดูดาวค่ะ สวยมาก เดินเป็นแถวนะ เข้าศาลาเหรอ ไปไปซื้อ ไปไป ตามเอาอะไรตาม
อเมริกาโน่
พี่บิวพี่ยาเอาอะไร
พี่แก้มฝากน้องด้วยนะ
พี่ก้ามเอาชาเย็น <coughs>
อเมริกาโน่ไม่หวานครับ
พี่ยากับพี่บิวเอาอะไร โอ้ยบอ พี่พี่ก้ามชาชาไทยเย็นค่ะ
ใช่ ชาไทยเย็นหนึ่ง อเมริกาโน่ไม่หวาน
แป๊บหนึ่งนะคะ พี่นูนฝากถือลูกเพจหน่อย
โอ้ย
ลูกเพจอยู่ด้วย
ลูกเพจสวัสดีครับตอนนี้เราอยู่กันที่คาเฟ่ของอ่าอุทยวนอุทยานเขานางพันธุรัตน์จ้าข้างในมีคาเฟ่ด้วยใครที่อยากจะหาที่พักผ่อนสบายๆชิลๆนะก็สามารถมาได้ที่นี่นะจ๊ะอยู่ที่เพชรบุรีนะครับบรรยากาศดีถ้ามาตอนเย็นๆเนี่ยจะอากาศดีแต่ถ้าตอนเย็นก็ไม่ควรกินกาแฟนะเดี๋ยวมันจะดีด
เอ่อชาไทยเย็นค่ะ
นะจ๊ะก็จะมีคาเฟ่ให้บริการด้วย เนาะขนมปังก็มีขนมปัง มีคาเฟ่บาริสต้าหน้าตาดีด้วย
เมกาโน่ไม่หวานเพิ่มอีกแก้วค่ะพี่รู้ไม่หวานใช่ไหม
ใช่ครับ
เพิ่มอีกแก้ว
นี่ราคาก็เป็นมิตรน่ารักมากเลยครับทุกคนใครที่มี
แดง
plan อยากจะมาเที่ยว
พี่เอา
ชะอำมาเที่ยวเพชรบุรีหรือมาเที่ยวหัวหินก็ผ่านแวะเวียนมา เข้ามาชมบรรยากาศธรรมชาติของวนอุทยานเขานางพันธุรัตน์ได้นะครับอยู่ที่ เส้นตรงไปที่หัวหินได้เลยเนาะหรือใครที่มี plan อยากจะมาชะอำอยู่แล้วก็ลอง add ที่นี่ให้เป็นอีกหนึ่งที่หมายนะครับเนื่องจากว่าที่นี่ธรรมชาติก็ดีนะแล้วก็มี กาแฟด้วยนะจ๊ะ
เขาถามว่าไลฟ์สดที่ไหน
ไลฟ์สดที่ไหนคุณพี่ในเพจอีจันจ้า วิเปิดเพจอีจันเลยจ้า คุณพี่ได้ออกอยู่นะจ้าตอนเนี้ยทั้งบาริสต้าแล้วก็คุณพี่นะจ๊ะ นี่ สวัสดีค่ะคุณกิติโรธคุณกิติโรธคือใครคะ
คุณกิติโรจน์คือใครคะ
คุณกิติโรธ อ่าไม่มีจ้า
ไม่มี ลูกเพจน่าจะคุยกันเอง
ลูกเพจคุยนะ อ่ะ
พี่นูนลองเอาขนมแจกน้องเป็นเบรกก่อนไหมรอข้าวใช่ไหม
ใช่ พี่ยาพี่ยานี่อยู่
อ๋อโอเคโอเค
นะ เป็นบรรยากาศวันนี้วันนี้เราอ่ะพาน้องๆมาที่วนอุทยานเขานางพันธุรัตน์นะครับแล้วเดี๋ยว
อ่ะเล่าต่อ
อันนี้เขาเขาสั่งอะไรกันนะ โอนแล้วนะครับคือ
ไหน
ใครโอนอะไรกันที่ไหนจ๊ะ ตอนนี้เรามันคือที่แรกของกิจกรรมสานฝันเติมรอยยิ้มน้องกำพร้าบ้านเอมิเรตปีที่สามนะครับที่หมายแรกของเราหลังจากลงรถไฟที่หัวหินเสร็จปุ๊บเราก็พาน้องขึ้นรถบัสมาที่วนอุทยานเขานางพันธุรัตน์ก็มายิงเมล็ดพันธุ์ต้นกล้าเมล็ดพันธุ์นะครับเพื่อเป็นการปลูกต้นไม้เพิ่มเติมให้กับผืนป่าแล้วก็ มาเรียนรู้ประวัติของวนอุทยานเขานางพันธุรัตน์นะครับแล้วเดี๋ยวหลังจากนี้น้องๆก็จะไปเลี้ยงสัตว์ด้วยจะพาน้องๆไปที่สวนมาลัยฟาร์มนะครับ นี่
ไอไหม ไอเดี๋ยวลองดู
มาลัยฟาร์มไกลจาก
บรรยากาศดีอันนั้นกวางหรือเปล่าอ๋อไม่ใช่หมา
นี่ประมาณสองกิโล
สองกิโลใกล้ๆมาลัยฟาร์มประมาณสัก
อยู่ติด เทศบาลนายางไงครับ
อ่า
ออกนนยาง
ตาดูสิเหมือนกวางไหมอะ
อันนั้นกวางไหมคะ
หมา
กวางนอนอาบแดด
ทุกคนเห็นกวางไหมจ๊ะกวางนอนอาบแดดอยู่
ท้องใหญ่ด้วยนะกวางพุงใหญ่มาก
ลูกเพจบอกว่าเป็น fake news อีก <laughs> อ่าน้องหมานะครับมีใครเคยมาไหมครับอุทยานวนอุทยานเขานางพันธุรัตน์ พูดคุยกันได้นะจ๊ะเดี๋ยวเสร็จจากตรงนี้เราลงไลฟ์ก่อน เนาะแล้วเดี๋ยวเราไปไลฟ์บรรยากาศข้างในอีกรอบหนึ่งให้น้องทำกิจกรรมเนาะ อ่ะงั้นเราปิดด้วยคาเฟ่ก่อนตาตา
ไปไปขายบาริสต้าด้วยไปคาเฟ่
อ่ะ แล้วเดี๋ยวเรา
ด้วย
เราอ๋อนี่นี่มีมี มีเมล็ดพันธุ์ให้ใครที่อยากจะมายิงเมล็ดพันธุ์ก็มีให้อันนี้เขาขายเลยใช่ไหมให้บางหนูด้วยเหรอ่ะ
ใช่ครับเป็นเป็นชุดละที่ชุดละห้าสิบบาทครับพี่
เท่าไหร่คะ
ชุดละห้าสิบบาทโอ้ยมี
ห้าสิบบาทเอง
เผื่อบางทีนักท่องเที่ยวเขาอยากมาทำกิจกรรม
เมล็ดพันธุ์
แล้วเราไม่ได้ปั้นไว้ก็ซื้อขึ้นไปยิงเส้นทางระยะสั้นที่เราขึ้นไปเมื่อกี้ครับ
อื ม
อ่านี่
ก็ได้มีกิจกรรมให้น้องเล่นมั่งทำมั่ง
อ่าฮะ
ลดนะลดนะ
โอเคงั้นลงไลฟ์ก่อนลูกเพจเดี๋ยวกลับมาเจอใหม่ในกิจกรรมน้องๆนะครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับ